สวัสดีครับ
Okay. Yeah.
สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันที่อะไรวะ
วันพุธ
วันพุธครับที่ 26 นะครับ วันนี้ก็เราจะไปดูนะครับสโมสรอุดรยูไนเต็ดกับ สโมสรเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับที่สนามวิไลพละอุดรธานี นะครับ คิกออฟเวลา 15:30 น.นะครับ ก็ วันนี้ก็เราไปศึกษาเกมนะเสี่ยออฟ นะนี่ก็เสี่ยออฟนะครับเสี่ยออฟนะเสี่ยออฟโรดนะครับออฟโรดแห่งเมืองอุบล นะครับถ้าอยากรู้จักก็ไปดูตอนเปิดคลิปนะครับ ที่ลำครับนะแค่นั้นครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เราจะไปดูบอลนะครับว่า ไปดูเกมไปดูบอลครับนะเปลี่ยนบรรยากาศครับจากไปวัดไพวันเปิดแมสนะครับทิศไพวัน โอเค เราไปดูบอล นะครับว่า บอลอาชีพนะครับหรือ มังกรฟ้าลีก นะครับ ปี 3นะครับ ว่าเขามีความเข้มข้นหรือ มี การเล่นที่ดีไหมนะครับแต่ละทีมนะครับ แล้วก็ทีมอุดรเต็ดเนี่ยน่าจะใช้เด็กนะออฟโรดนะครับน่าจะเป็นเด็กนะครับเด็ก7 18 19นะครับ ที่ดันขึ้นมาจาก อะคาเดมี่นะครับ ทั้งอะคาเดมี่อุดรยูไนเต็ดแล้วก็อะคาเดมี่หนองบัวพิชยะ นะครับวันนี้ก็น่าดูครับน่าดูนะครับแล้วก็ เด็กๆนะครับที่ดันขึ้นมาเขาก็ได้ประสบการณ์นะเสี่ยออฟนะครับได้ประสบการณ์นะครับในการที่จะขึ้นมาเล่นไทยลีก3นะครับในครั้งแรกนะครับของน้องๆหลายๆคนที่ เล่นอะคาเดมี่ จากนักเรียนขาสั้นมาเป็นฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัว นะครับโอเคครับเดี๋ยว ทีมงานเราก็ออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอโค้ชวิกเตอร์นะครับโค้ชวิกเตอร์นะครับมารับนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สนามกันนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มา ถึงสนามเรียบร้อยแล้วครับ กินนี่เลยติ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว เรา ไปวอร์มกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวก็คิกออฟบ่าย 3:30นะครับ เป็น ส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ ถึงสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ รอนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะแข่งแล้ว นะครับ อุดรยูไนเต็ดพบเมืองเลยยูไนเต็ด นะครับ ตอนนี้ก็ตัวสำรองก็วอร์มอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวก็ ถึงเวลาก็จะแข่งแล้ว นะครับ
เกมเริ่มครับเริ่มการแข่งขันครับทางทีมเยือน เมืองเลยยูไนเต็ดได้ทักทายก่อนนะครับได้เป็นการ บอลมาที่สิทธิศักดิ์กัปตันทีมวันนี้ยืนเป็นเซนเตอร์ครับในส่วนของสิทธิศักดิ์ จิรพงศ์ ลูกนี้ทำอะไรไม่ได้ครับรอเพื่อนเติมอยู่เอาลูกนี้เติมมาสวยครับ เมืองเลยโยกมาลูกนี้ได้โมงนะครับโอ้โห จะทุ่มไม่ใช้แล้วครับ ทุ่มมาที่นนทวัฒน์ ที่สายวิทย์ คู่เลยครับทางด้านเจ้าบ้านเปิดมาลูกนี้โอ้โหได้โมงด้วยครับลูกนี้ นะครับ ต้องรอดูครึ่งหลังกันก่อนครับ
นี่ก็เริ่มเตะแล้วนะครับ มาตอนนี้เมืองเลยมาในระบบ 8-2 นะครับแล้วก็อุดรยูไนเต็ดมาในระบบ 2-1-7 นะครับ ตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็เกมก็เริ่มได้สักพักแล้วนะครับ นี่มาที่เบอร์ 7เบอร์ 7นางหยอดมา เก็บกินครับแบบกอมกอมกินกอมครับกินกอม สบายบือ เพราะมันไม่ตั้งใจบึงเลยวะ จ้ะ ตั้งใจบึง นะ น่าจะปรับนะครับน่าจะโดนด่านนะครับน่าจะโดนปรับ นะครับ นี่ครับดูคนนี้ครับ คนนี้ครับเขาดีดตอนนี้อยู่ไม่เป็นสุขครับเขาดีดมากครับตอนนี้ เขาเสี่ยงครับอยากลงครับตอนนี้ อยากเกมมาโอ้
นะครับ เข้ามือของทางด้านชยานันท์ ครั้งแรกแล้วครับของขึ้นเวลาหลังเปิดไหลลูกโอ้โห ไปทาง ไปทาง นะครับเก็บแต้ม เปิดเตะมุมลูกนี้ได้โมงโอ้โห
ครับผมตอนนี้นะครับเกมก็จบลงไปแล้วนะครับระหว่างเมืองเลย ยูไนเต็ดกับอุดรยูไนเต็ด นะครับ ผลเท่าไหร่จ้ะ ผล
0-0
นี่อย่าง 0-0
พันนี้ครับ
โอ้ นะครับก็ 0-0 นะครับตอนนี้ก็ กำลังคูดาว นะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับ วันนี้เราได้1 point ครับเราได้1แต้ม นะครับเดี๋ยวเกมหน้าเราเตะ ในบ้านเราอีกนะครับฝากให้ทุกคนส่งกำลังใจนะเสียนะกำลังใจให้ทีมพวกเราด้วยนะครับอุดรยูไนเต็ดนะครับ มาชมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับให้กำลังใจน้องๆให้กำลังใจ นักบอลนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชทุกๆคน นะครับแมตช์หน้าเจอกันครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs>